ใครที่กำลังวางแผนอยากจะสร้างบ้านในฝัน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยนะคะ โบนัสมาเดินงานบ้านและสวนแฟร์แล้วมาเจอบูธของบริษัท Seacon เป็นบริษัทที่รับสร้างบ้านแบบครบวงจร เจ้าแรกของประเทศ เขามีแบบบ้านให้เลือกมากกว่า 200 แบบ ตอบโจทย์ทุกขนาดครอบครัวเลยค่ะ ในงานเขามีโปรโมชั่นเพียบเลยนะคะ สามารถรับคำแนะนำได้ฟรี โดยทีมงานมืออาชีพ ฟรีปรับแบบกับสถาปนิกแบบส่วนตัวด้วยนะ เขาใช้ระบบการก่อสร้างเฉพาะของ Seacon นะคะ โครงสร้างเสาหรือว่าคานจะเป็นแบบกึ่งสำเร็จรูป มีความแข็งแรง แถมประหยัดเวลาในการก่อสร้าง สร้างเสร็จไว งบไม่บานปลาย แถมยังรับประกันนานถึง 20 ปี ถ้าสร้างบ้านกับ Seacon เขาจัดการให้เราหมดเลยนะคะ ทั้งติดต่อหน่วยงานราชการ แล้วก็จัดการเรื่องสินเชื่อบ้านด้วย เจ้าของบ้านไม่ต้องทำอะไรเลย สบายเลยล่ะ และด้วยประสบการณ์การสร้างบ้านที่ยาวนานกว่า 64 ปี มั่นใจได้เลยว่าบริษัท Seacon เขาไม่ทิ้งงานแน่นอน สร้างบ้านในฝันได้แบบสบายใจไร้กังวล ต้อง Seacon เท่านั้น ตอนนี้มีแคมเปญ Everyone Can Sell ด้วยนะคะ เป็นแคมเปญ Affiliate Seacon สมัครฟรี ค่าคอม 2 ต่อ สูงสุดล้านละ 5,000 สร้างได้อย่างที่ฝัน สร้างบ้านกับ Seacon ลองมาคุยกับทีมงานมืออาชีพก่อนได้ที่งานบ้านและสวนแฟร์หรือศูนย์บริการทั้ง 5 ศูนย์ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ